Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy.
ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ โดมคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมของเซิร์ฟนะครับ ต้อนรับวันฮาโลวีนนะครับ นี่เขากำลังประกวด skin นะครับ อะไรให้10ให้5ไม่รู้ว่ามีกิจกรรมนะครับ นี่พิธีกรเอ้ยไม่ใช่พิธีกรนะกรรมการนะครับเขา คนให้คะแนนนะครับคุณก้องกับใครไม่รู้พี่เดิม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  เฮ้ยให้เท่าไรเต็ม10ไหนวะ ไหนวะ ไหนวะ ให้แล้วครับไหนไหน เดี๋ยว เต็ม10ให้เท่าไหร่ใช่ไหม ไหน ไหน คนไหนวะ คนไหนคนไหน โอ้โหผมให้เลยครับ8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  8แคปไป ให้8ครับให้8โอ้ ให้ผมนี่ให้ไปเลยครับ8ครับ skin ครับ จำไม่ได้ครับ เขาเป็นผีลูกหัวครับ พี่โดมรีเซิร์ฟเหรอครับเปล่าครับ ไม่ครับ ไม่ครับ โอ้เต็ม30ได้18โอ้โห เอ้าแล้วผมเต็มแล้ว ได้ครับ เต็ม30ครับ ให้18ครับ18นะผมเติม10ไปให้ครับ เอ้ยตัวนี้โอ้โหนี่เพื่อนผมครับ ผมให้เลย20ครับ เดียวดีครับ ใคร พอใครครับ มึนครับกิจกรรมนี้มึนครับมึงไม่เข้าแถววันแล้วครับ ฟังเราก่อนนะ ได้เท่าไหร่ครับ ครับ ให้พี่โดมเต็ม10เอาแล้วมันไปเขียนอะไรของมันวะ มันไปเขียนเต็ม30ให้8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 ครับผมนี่ให้8ครับ อ๋อรวมเป็น30อ๋อครับอ๋อ ผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ครับ ผมรอโอ้ย รอแต่เดือนครับ ให้999ครับ เร็ว เร็ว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  เร็วโอ้ย ให้8ให้8ครับให้8คลิปนี้ไม่จบครับ ให้8ครับ รวมยังไม่รู้อะ18ของไอ้กล้อง เท่าไหร่วะ25 9ของคุณ เคลฟของคุณเกรฟนะครับ คุณเกฟคุณเคฟ นี่ครับ ให้ครับเต็ม 10ครับ เต็ม 10ให้ 9โอ้ยเต็ม10ให้9คนนี้ให้10โอ้โห9พอ9พอ อุ้ยอันนี้ครับ10แน่ครับ25เหรอวะ จีได้28อุ้ย เขา มาอย่างกับ ให้ครับ เต็ม10ให้10ครับเต็ม10ผมนี่ให้10เลยครับ นายแน่มากนายแน่มากครับถือเคียวมาเลยครับ เขากำลังจะไป ถอนหญ้าครับ เนี่ยใช่ครับ ใช่ครับ เขานะครับเขาโหดกว่านะครับ ตัวเขาเลือดอาบครับเขาเอาเคียวไปแทงตัวเองครับ เอ้ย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  เต็ม10แต่ให้25อะไรวะ เต็ม ได้27โอ้โหคุณเกรฟครับชนะไปครับ อะไร900พันหมื่นแสนล้าน คือวะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะแจกอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าครับ คีจุนคุณจีครับ เพื่อนผมครับเพื่อนผมครับ ใครได้เฮ้ยเจี๊ยบ คุณเจี๊ยบ คุณเจี๊ยบ จีจีครับจีจี เจี๊ยบจีจีโอ้โห กรรมการคนนี้เขาไม่มานะครับผมเลยมานี่แทนนะครับ จีขึ้นมาที่หนึ่งครับ โอ้เล่นกัน3คนครับมาเล่นกัน3คน โอ้โห เฟี้ยวมากครับเขาทำได้เลย ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ชอบเดี๋ยวครับอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งปิดนะครับ เดี๋ยวรอเขาให้ของรางวัลก่อนครับ นี่ปื้มนี่เก็บ เอาแล้วทำไมครับ สวัสดโอ้ย มาอย่างเฟี้ยวเลยครับ บินไปดูสิครับ โอ้โห นะโอ้โหเขาแน่มากครับที่หนึ่งนี้ก็ โอ้โห โชว์เลย โหดมากครับ มิ้นแรกมิ้นสอง มันมีมิ้นแรกมิ้นสองด้วยเว้ย โอ้หายแล้ว นี่ครับคุณทีมครับ คุณทีมแฟนเจนนะครับ อะไรวะ เอ็นเป็นเยอะมันมั่วครับมั่วเอาให้เอาแล้วให้โอพีทำไม อ๋อแยดแก้ ให้โอพี ทำไมวะโอ้ยจะกำแจกโอพีนี่ เซิร์ฟนี้แม่งไม่ต้องเปิดแล้วครับ จำก่อนนะ GRACE ครับ นี่นะครับวิธีปลด OP นะครับ DEOP G ปึ๊บแล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ G G เอ้ย ไม่ใช่เลย G อะไรล่ะลืม เดี๋ยว R A C R A C E ปึ๊บ ที่หนึ่ง game mode สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ ถ้า 50 Subscribe นะครับ ผมจะแจก50 ทูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย